มักล่องน้ำฟังเสียสาวสวยพัฒนา ออ
ออกมาแล้ว
ก มาแล้ ว
ออกมาแล้วผู้ชมผู้เชียร์ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านปล่อยออกมาแล้วเรือเที่ยวนี้ภายในจังหวัดหนองคายล่องน้ำแดงในนามสาวสวยวัฒนาพจน์ปากกระชังจัดอยู่ในร่องน้ำสีแดงฝั่งทางนี้ใส่กับเรือดีในนามของเทพบุตรหงทองเทพบุตรหงทองล่องน้ำน้ำเงินจากหาดคำบอกว่าเรือดีจากหาดคำใส่กับสาวสวยวัฒนาพจน์ปากกระชังจากเมืองหมีใหญ่ไล่บทไล่อัดไล่ฟันไล่กี้ไล่ขยำขยี้ตีแรงแสงขึ้นมาตีแรงแสงขึ้นมาน้ำกระจุยกระจายกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาปรากฏปากกายสวายเทโพก็บอกหลีกทางไปเลยจ้า
เอาละเว้ยพดปากกระสังพดปากกระสังว่าจังใดฟ้าท่าเสียทีมาแล้วมาเบิ่งว่าลองนี้จะดีแหงแซงหน้าออกมาได้หรือบ่ส่วนว่าเทพบุตรทองทองปอแป ปอแปปอแปกันมาบอกว่าท่าคอยแดท่าคอยแดพดปากกระสังอย่าเฝ้าตีแหงแซงนี้ยังจูจี้สูสีกันอยู่เบิ่งบอกกันได้ว่าหงทองหงทองนำมาแล้ว
อ๋อดำได้รอดปลอดภัยหรือไม่ได้รอดปลอดภัยไหมราคานี้พดปากกระชังและจะกระชังแตกมาแล้วหนึ่งเที่ยวกระชังแตกมาแล้วสองเที่ยววันนี้รอบนี้จะชนะไหมขณะนี้เทพบุตรหงษ์ทองเทพบุตรหงษ์ทองก็จะไม่เคยชนะมาได้ทั้งสองเที่ยววันนี้หากชนะนั้นโอกาสยังเข้ารอบที่หนึ่งที่สองยังมีอยู่ขณะนี้มองด้วยสายตาเลื่อมล้ำนำหน้าขึ้นมาสาวสวยวัฒนาพดปากกระชังละโว้ย
150 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้พลปากกระสังตีแหงแซงห่างออกมาตีแหงแซงห่างออกมาส่วนอีกลำหนึ่งในนามของเทพพระพุทธหงทองหงทองบินแล้วบินแล้วบินแล้วจะว่าสิทันหรือบ่ทันเพราะว่าอีกลำหนึ่งพดเคาะพดเคาะตีแหงจะแซงแล้วเว้ย
ตีแหงจะแสงออกมาทำแม่แสงออกมาทำแม่แสงให้รอดแสงตลอดปลอดภัยสองลำนี้ต้องมีคำหนึ่งต้องมีลำหนึ่งบอกว่าชนะชนะเที่ยวนี้ดูให้ดีสาวสวยวัฒนาพจน์ปลากระชังเปิดภายแรงแสง
นี่
เปิดภายแรง
นี่
เปิดภายแรง
นี่
และวางใบพายปล่อยเหงื่อไหล
เข้าเส้นชัยนะครับ กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือในร่องน้ำแดงในนามของเรือ
สาวสวยวัฒนาพจน์ปากระชัง
โอ้โหนะเอา